คิดคิว แฟน
เห็นบ่กลัวเห็นหยัง เห็นอยู่บ่ เพิ่นเจอหยังแล้วครับ เจอหยังแล้วหาบับบับบับอยู่ อืม อันนี้ต้นต้นโพที่เว้าน่ะ อืมอืม ครับอุ้ยของแท้เลยครับ
อ๋อเออเออ
ผมเจออาหาร เจออาหารโอ้ยเอามาเอาไปกินหมากมันได้เลยสบาย อืออาจจะขยับเขยื้อนกันหน่อย เพราะว่าผม เห็นมันเยอะเลยตรงนี้ ผมคงจะเอาไป เยอะหน่อย น่าจะเอาไปทำซุปได้นะ
ผมเป็นอย่างนั้นเลย
ใช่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 
ผม
ผมผมจะเอามันไปทั้งหมดนี่แหละ
ไปดู
มันน่าจะเอาไปทำซุปได้
เดี๋ยวผมจะไปเอา สิ่งหนึ่งนะครับเนาะคุณนู่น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 
เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอาทีหลัง
ไปครับ
โอเคเดี๋ยวผมขอพักคลิปลงแค่นี้นะ
โอเคครับโอเค
โอเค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 
ไปเลย
มีอะไรมันเป็นของกินที่นี่มาใส่ใส่ส่งหน่อย โอเคเลยตรงนี้แหละเรา
ไป
ไป เอาไปย่างไปเลยเฮา โอ้วิวพี่ลอยเนาะ
สวยงาม
อือโอ้นกก็หลายนะครับผมบิน
ตอนแรก
อยู่แมน
ยามมื้อแลง
แมน
เห็นครับผมวิว
เล็กอย่างแดงเขาโอ้เล็กเล็กอันนี้ฮะ ไป โอ้ โอ้สำลีน่าจะตีปลาน่ะ อุ้ยน่าจะเอาเบ็ดมาตีปลาด้วยนี่
สวยครับไม้สวย
เออน่าเอาเบ็ดมาตีปลาด้วยนี่
มีปลานิ่มีปลาอย่าง
เออ
มีปลาช่อนเนาะ สุดยอดเลย ไม้ที่สวยนี่ครับนั่นนะ นั่นไงจัดการมันเลย เดี๋ยวจัดการเดี๋ยวจัดการ
นะครับเป้าหมายเพิ่นว่าผู้อยู่ในหิมน้ำพุ่นละแถวแถวป่าแถวแถวดงพุ่นละ
เดี๋ยวจัดการ
ไป ครับผม โอเค อู้นั่นปลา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 
ก็
อู้เดี๋ยวผมจะมาตีเบ็ดอยู่
ฝากโทรศัพท์
เออเดี๋ยวจะพา เอฟ ซี มาตีเบ็ดมันมวนๆอยู่นี่นะเฮา
ฝากโทรศัพท์
เออถ้าได้ก็สิ แสบเลย ครับผมครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคครับมาเลย
เด็ดเด็ดกระป๋องกระป๋อง
กระป๋อมนั่นนี่นะอุ้ยตัวมันนั่น นะครับผมตัวมันครับเรานะครับกระป๋อมจริงๆครับผม
เป็นหน้าตาแบบนี้เนาะครับเนาะ
กิ้งก่าหรือว่ากระป๋อมไต่ดอมดอม
กำลังไงครับผม
ครับผม อยู่บนงาไม้
นี่กำลังไงครับกำลังงาม
ครับผม กำลังไงกำลังงามครับผม
สุดยอดครับ
โอเคเลย
เดี๋ยวลงไปตัดเอาของมา
ไปเอาลงหาเป้าไม้ผมดู โอ้หัวหน้าอยู่อยู่บ่ โอ้เราจะลงไปเอาได้บ่เฮา
ได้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 
ผมต้อง
อ่างไงทุกคนเนาะ
แม่นเขาต้องอ้างจักน้อย
ต้องอ้างกันแบบก่อนน้อยเนาะ
แม่นที่หมายช่องทางธรรมชาติ อ่าหมายช่องทางธรรมชาติครับผม สุดยอดเลยผม ทิวทัศน์งดงาม เอ้ย พลึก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  เอาละพันพะโพเลยเอาไปเบิ่งกันเลย ว่าเพิ่นพันหยัง เอากันเดือดแล้วเฮามื้อนี้ จะเอาไปทำเมนู
มีเมนูครับ
เป็นเมนูแซ่บๆจักบาทเพิ่นว่า โอ้เป็นตาบ้ามีปลามีปูแถวๆนี่
มีมีมี
เนาะ โอ้ เอฟ ซี ว่าสุดยอดเลย คันถึกใจกดไลค์กดแชร์เลยนะครับเด้อคันถึกใจ
แม่นครับผม
กดเยี่ยมให้นำ ซับตะไคร้ให้นำ ครับผมคันถึกใจก็ได้เพราะว่าวิวก็โอ้ซ้ำสิเห็นครับผม โลกมันกว้างจริงๆโลกมันกว้างจริงๆ
แม่นแม่น
ดีกว่าจะทิ้งเนาะมันอยู่ใต้น้ำไหนๆก็จะทิ้งมันแล้วแล้วก็
ลงน้ำไปนี่
ครับผมมันโอ้ยนั่นมันโดนน้ำเน่าเสียไปเลย
ประมาณ บอดครึ่ง
โอ้ยเน่าเสียไปเลยเพิ่นว่าบ่ฮอดครึ่งเพิ่นว่าไม่ถึงครึ่งเลยเพิ่นว่า อืม
นี่ครับ
แค่พูดว่าไม่ถึงครึ่งเลยนั่นโอ้โหเน่าไปเลย โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดีกว่าจะทิ้งมันไว้
ดีกว่าทิ้งแล้วครับเนาะ
ครับผมดีกว่าทิมครับผม
ยอดครับผม โอ้เดี๋ยวไปยามกับดักตอกคือจังเพิ่นว่าครับ
ครับ
ไปเอาติดตามต่อไปครับผมยอด